สวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับนะวันนี้มาทำคลิปรีวิวให้กับพี่ผู้ใหญ่นะครับนะที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมจองรถผ่านทางออนไลน์มานะครับก็กราบขอโทษนะครับขออภัยในความล่าช้านะครับเพราะว่ารถนะครับเอาไปทำเก็บงานให้มันเรียบร้อยนะครับผมนะอาจจะช้านิดนึงนะครับแต่ว่ารถได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวมาทำคลิปรีวิวนะครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าที่จองนะครับผ่านทางออนไลน์มานะครับรถไม่เคยเห็นนะครับร้านไม่เคยมานะครับก็ตัวนี้นะครับเหลือทำดูดฝุ่นนะครับทำความสะอาดล้างห้องเครื่องล้างต่างๆนะครับนะเดี๋ยวทำให้ก่อนออกนะก็อาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูรีวิวนะครับรอบคันก่อนนะฮะเบื้องต้นมาคันนี้นะฮะเป็นมิราจนะครับเกียร์ธรรมดานะสีดำนะครับล้อก็จะมาอย่างนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะเป็นล้อ RPF1 นะครับผมนะก็RE30 ขออภัยครับล้อมากับรถนะครับยางเดิมนะครับเดี๋ยวเราก็จัดให้ใหม่ไปนะฮะตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาแบบนี้นะครับผมนะกุญแจก็จะเป็นไม่ใช่รีโมทนะเป็นธรรมดานะครับเป็นตัว GLS นะครับผมเลขไมล์เพียงแค่ 63,000 ครับ โอ้โห 63,000 นะคันนี้มีชุดแต่งให้ด้วยครับนี่นะฮะอันนี้แต่งความสวยงามครับไม่มีผลอะไรมากครับแต่ว่าเรื่องเกียร์ต่างๆก็ใช้ได้จริงนะแล้วก็คันนี้มีหน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะครับคุณพี่จ๋านะฮะก็สามารถเชื่อมกับบลูทูธได้นะครับนะสมาร์ทโฟนทุกรุ่นนะเป็นเกียร์ธรรมดานะกระจกประตูนะครับเป็นไฟฟ้ามองข้างปรับมือเด้อนะครับแล้วก็ให้ดูเรื่อง body นะครับแบบนี้นะฮะ นะครับตะเข็บประตูเดิมนะครับนะฮะชัดเจนนะครับนะมาดูฝั่งซ้ายครับนี่โอ้โหเนี่ยฮะนะครับข้างในยังไม่ดูดฝุ่นนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับนี่นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คมชัดเจนมาโอ้โห นะครับมาดูด้านหลังครับนี่แอบซิ่งนิดนึงครับตัวนี้มีค้ำให้ด้วยครับ <laughs> นะครับก็เพิ่มความแข็งแรงของรถยนต์นะ แล้วก็เบาะตัวนี้พับได้ครับนะโอเคครับป้ายทะเบียนหลุดจะใส่ให้นะครับนะ นี่ฮะแม่ยางอะไหล่อยู่นะครับนะท้ายสวยๆครับไม่มีการติดกงติดแก๊สนะครับซิลิโคนคนละสีกับ body ครับเดิมแน่นอนนะครับมา นี่ฮะดูฝั่งซ้ายครับด้านหลังครับมาดู ตะเข็บครับนี่ body นะครับเม็ดอาร์คมชัดเจนโอ้โหนะด้านหลังเป็นกระจกมือหมุนนะเนื่องจากเป็นตัว GLS นะครับตัวต่ำนะตัว low นะครับ มาดูครับนี่ฮะ นะครับนี่แม่แรงครับอยู่ตรงนะครับเบาะด้านนั่งนะครับผมนะถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวนะครับยางตรงยางแตกลำบากครับนะเม็ดอาร์คคมชัดเจนโอ้โห ไปเดี๋ยวไปดูนะครับห้องเครื่องยนต์คันนี้นะครับเครื่อง 1,200 3 สูบนะครับเน้นประหยัดเน้นใช้งานนะครับผมไม่เน้นแรงนะครับนี่นะเครื่องก็นะครับมาแบบนี้ครับยังไม่ล้างเลยครับฝุ่นเต็มเลยครับนะสังเกตที่คานหน้าครับเม็ดอาร์ค1 2 3 4 5 6 7 8 9นะชัดเจนนะครับผมนะแล้วก็บกอยู่ครบแบบนี้ครับน็อตฝากระโปรงไม่มีการโกงการแกะเบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์คคมชัดเจนนะทั้งซ้ายและขวานะครับ นะครับก็ รีวิวนะครับให้ชมนะครับสภาพรถรอบคันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับคุณพี่ผู้ใหญ่นะ ที่จองผ่านทางออนไลน์มานะครับนะก็ขอโทษขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับในความล่าช้านะครับรถก็เข้ามาทำคลิปให้แล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวเราดูแลนะครับทำความสะอาดทั้งหมดนะครับไฟแนนซ์สัญญาผ่านนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งให้ถึงบ้านเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวรอรับที่บ้านนะครับนะไม่มีค่าจะส่งนะครับ เงินดงเงินดาวก็ตามประวัติตามคนซื้อเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่นะครับบ้านพี่ผู้ใหญ่เด้อเดี๋ยวจ่าเข้มไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม